วันนี้จะเล่าถึงชีวประวัติแล้วก็ปฏิปทาบางช่วงบางตอนของหลวงปู่ขาวพุทธรักขิโต วัดป่าคูณคำวิปัสสนาบ้านกลาง อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครครับ ครั้งหนึ่งพระเดชพระคุณหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด ได้มาแสดงธรรมที่วัดสัมมานุสรณ์ ที่อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร ในงานพระป่าช่วยชาติปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ช่วงหนึ่งท่านได้กล่าวขึ้นว่า อำเภอกุดบากนี่ต้องท่านขาววัดป่าคูณคำวิปัสสนาเคยไปบิณฑบาตด้วยกัน และมีผู้ถามหลวงปู่ไวยจตาโลพระเถระอาวุโสศิษย์ของหลวงปู่เทพโลกอุดร ถามว่าในปัจจุบันมีพระรูปไหนบ้างที่พอจะไปกราบไหว้สนทนาธรรมและ